ตอนนี้มันมีข่าวนะว่ามีคนเขมรรวมตัวกันที่หน้าสถานีชินจูกุแล้วก็ประท้วงไทยที่หาว่าไทยเราอะไปเปิดเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงผีหรือว่าเสียงวิญญาณคนตุยเพื่อหลอกเขมรนะอันนี้ผมเองก็ไม่ได้อยู่ตามชายแดนของประเทศไทยนะเลยต้องถามคนไทยที่อยู่ตามจังหวัดที่มันมีชายแดนติดกับเขมรนะว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้ครับแต่ก็แปลกนะที่เรื่องแบบคดีเกาหลีอะไรเงี้ยก็ดูเขาเงียบไปเลยที่จริงเขาน่าจะไปพูดที่สถานทูตเกาหลีในญี่ปุ่นมากกว่านะสถานีชินจูกุเนี่ยมันเป็นสถานีที่เป็นเหมือนจุดต่อรถนะแล้วก็เป็นสถานีที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าคนญี่ปุ่นในโตเกียวหรือนอกโตเกียวเนี่ยจะต้องมาผ่านสถานีชินจูกุกันหลายคนพอสมควรนะเรียกว่าวันหนึ่งน่าจะประมาณ3ล้านคนได้เลย ซึ่งก็ไม่เห็นด้วยนะกับการที่ไปประท้วงหรือทำความรบกวนในที่สาธารณะแบบนี้นะครับยังไงคนไทยในญี่ปุ่นก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องของการแสดงออกบางทีมันอาจจะไปรบกวนคนที่เขาเดินอยู่ในพื้นที่สาธารณะเนอะ